ข้าวเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อคนไทย ทั้งในด้านการดำรงชีวิต เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม แต่การปลูกข้าวจะทำให้เกิดการหมักของเศษซากพืชปริมาณมาก และเมื่อย่อยสลายจะปลดปล่อยก๊าซมีเทน ที่เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ รวมไปถึงการเผาตอซังข้าว ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อน ดังนั้นการหาแนวทางในการปลูกข้าวที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม จึงเป็นการส่งเสริมกระบวนการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายการเกษตรยั่งยืน โดยได้กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องข้าวยั่งยืนขึ้น เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาผลิตข้าวอย่างยั่งยืน แก่เกษตรกรตลอดห่วงโซ่การผลิตและห่วงโซ่การคุ้มครอง ในวันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปที่บ้านดอนหมู อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อพบกับคุณธนู ทัฬหกิจ เกษตรกรผู้ผลิตข้าวตามมาตรฐานข้าวยั่งยืน ต้นแบบการปลูกข้าววิถีใหม่ ลดต้นทุน ลดโลกร้อน
สวัสดีครับผมนายธนู ทัฬหกิจครับประธานกลุ่มข้าวยั่งยืนบ้านดอนหมูครับตำบลขามเปี้ยอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับจากที่เราได้การอบรมจากโครงการกลุ่มข้าวยั่งยืนเนี่ยการลดต้นทุนเนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่เด่นเพราะว่าเรามองว่าราคาข้าวทุกวันนี้ไม่ได้ดีอยู่แล้วถ้าเราไม่ลดต้นทุนเนี่ยตัวเกษตรกรเองเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ก็เหมือนว่ากำไรอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่พอรวมกันแล้วเนี่ยมันเยอะตรงนี้เรามองว่าเราจะไปขอร้องให้ราคาข้าวเนี่ยสูงไม่ได้แต่เราเนี่ยตัวเกษตรกรเองเนี่ยผมมองว่าสามารถจะลดต้นทุนได้
การทำนาข้าวตามหลักการผลิตข้าวยั่งยืนตามมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องข้าวยั่งยืน มีข้อกำหนดการปฏิบัติดังนี้ การจัดการฟาร์ม เกษตรกรต้องเริ่มต้นจากการวางแผนที่ดี ต้องมีการจัดทำปฏิทินการเพาะปลูกข้าวล่วงหน้า รวมถึงต้องได้รับการฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานข้าวยั่งยืน เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้ตามมาตรฐานที่กำหนด
วางแผนทุกอย่างว่าในปีนี้เราจะปลูกข้าวอะไรต้นทุนมาจากไหนเงินทุนมาจากไหนผมมองว่าทุกอย่างถ้าแผนดีแล้วก็ปฏิบัติตามแผนผลก็จะออกมาดี
การเตรียมการก่อนปลูก เกษตรกรต้องมีการประเมินความเสี่ยงพื้นที่ปลูก ทั้งจากการปนเปื้อนโลหะหนักและความเค็มของดิน หากมีความเสี่ยงต้องมีมาตรการแก้ไข รวมถึงการปรับระดับพื้นที่ และการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพที่เหมาะสมกับพื้นที่
ถ้าเราบอกว่าปรับพื้นที่เขาก็ไม่อยากลงทุนเพิ่มแต่เรามองว่าถ้าทำแล้วเนี่ยครั้งเดียวแล้วผลผลิตมันได้เพิ่มคุณภาพของข้าวก็ตามมาด้วยคือผมมองว่าแผนดีจัดการดีทุกอย่างก็ออกมาดี
การใช้น้ำ เกษตรกรต้องมีระบบการจัดการน้ำที่ดี ทั้งในเขตน้ำฝนและเขตชลประทาน น้ำที่ใช้ต้องมาจากแหล่งน้ำสะอาด ไม่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนโลหะหนักและความเค็ม รวมถึงมีหลักการในการระบายน้ำหลังใช้ปุ๋ยเคมีอย่างน้อย 4 วัน และวัตถุอันตรายทางการเกษตรอย่างน้อย 14 วัน
ส่วนมากก็คือทำนาน้ำฝนนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีน้ำสำรองด้วยการขุดบ่อ แต่การขุดบ่อใหญ่ๆกักเก็บน้ำไว้ เกิดแล้งแบบปีนี้เนี่ยเราจะไม่มีน้ำสำรองก็ทำให้เสียหายได้ ชาวนานี่คือใช้น้ำเยอะมาก ตรงนี้แหละผมมองว่าถ้าเราทำเปียกสลับแห้งได้มันก็ช่วยได้ เราสามารถจะปล่อยน้ำออกจากแปลงนาให้ได้ แล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำในปริมาณที่ไม่เยอะ
การจัดการธาตุอาหาร ต้องจัดการธาตุอาหารในดินอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ทั้งธาตุอาหารอนินทรีย์และอินทรีย์ การใช้วัสดุอินทรีย์ในแปลงนาต้องผ่านการย่อยสลายสมบูรณ์ก่อนปล่อยน้ำเข้าแปลงนา
ของผมเองเนี่ยก็เป็นเกษตรผสมผสาน ซึ่งเรามีทั้งมูลเป็ด มูลไก่ มูลหมู มูลวัว คือใส่ได้เต็มที่ แล้วก็ส่วนของเคมีถามว่ามีไหมก็มีครับ แต่ว่าก็ใส่ตามค่าวิเคราะห์ดิน
การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน IPM การจัดการศัตรูพืชทั้งวัชพืช แมลงศัตรูพืช โรคข้าว หอยเชอรี่ หนู และนก ต้องเลือกใช้วิธีแบบผสมผสาน และหากจำเป็นต้องใช้สารป้องกัน ต้องเป็นไปตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการ เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน และความปลอดภัยด้านอาหาร
บ้านเราเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์ ก็ใช้วิธีกลนี่แหละครับ ก็วิธีกล IPM มาช่วยคือถ้ามีหญ้าก็ดกออกมันดูแลแปลงนาแหละครับ ช่วยกัน
การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว เกษตรกรต้องเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อรักษาคุณภาพผลิตผล ผลผลิตที่ได้ต้องมีการลดความชื้นภายใน 12-14 ชั่วโมง โดยมีความชื้นไม่เกิน 18% การจัดการในแปลงนาหลังการเก็บเกี่ยว ต้องใช้วิธีการที่เหมาะสม ห้ามใช้วิธีการเผาตอซัง เพื่อลดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
การเก็บเกี่ยวต้องคัดสรรเป็นพิเศษ เก็บเกี่ยวในช่วงที่เหมาะสม แล้วก็การตากต้องดูเรื่องความชื้น โดยมาตรฐานคือไม่เกิน 14% เราไม่ไถกลบขนาดตอนที่มีน้ำขัง เพราะว่าไม่นั้นมันจะเพิ่มค่ามีเทนมากขึ้น เราก็ต้องรอจังหวะ 10-15 วันนะครับ ดูแปลงของเราว่าไถกลบได้หรือยัง ดูความเหมาะสม
สุขภาพและความปลอดภัย ผู้ปฏิบัติงานต้องได้รับคำแนะนำหรือมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันอุบัติเหตุ รวมถึงได้รับการอบรมการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร ขณะฉีดพ่นสารเคมีต้องมีการสวมชุดป้องกัน เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติงาน
เมื่อก่อนก็อาจจะมีชุดนะครับ อาจจะมีชุด อาจจะมีหน้ากาก อาจจะมีถุงมือ อาจจะใส่บูท แต่ทุกวันนี้พอเรามาใช้นวัตกรรมคือใช้โดรน ใส่แต่หน้ากากกับถุงมือเรื่องความปลอดภัย ก็น่าจะโอเคครับ
สิทธิแรงงานในฟาร์ม ต้องไม่มีการใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ไม่มอบหมายงานอันตรายแก่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และต้องมีการตรวจสอบบันทึกอายุผู้ปฏิบัติงานเสมอ รวมถึงกำหนดค่าจ้างให้เป็นไปตามค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด
ในอีสานมันไม่มีหรอกเนาะแรงงานเด็กนอกจากว่าเป็นครอบครัวที่มาช่วยกันวันหยุดอะไรประมาณของผมก็มีหลานนี่ยังตัดหญ้าคันนาปั๊บก็ไปให้วัวเงี้ยก็คือเด็กก็มาช่วยเป็นกิจกรรมหนึ่งอาจจะสืบทอดหรือถ่ายทอดให้เขาเห็นว่านี่คือวิถีของการทำนา
การแปรสภาพข้าวเปลือกเป็นสินค้าข้าวยั่งยืน ข้าวเปลือกที่รับซื้อต้องตามสอบแหล่งที่มาได้ มีบันทึกปริมาณการรับซื้อ การแปรสภาพข้าวเปลือกเป็นสินค้าข้าว การขัดสีและการปรับปรุงสภาพ มีการบรรจุตามหลักการ GHP หรือ GMP การจัดเก็บแยกเป็นสัดส่วน และการขนส่งถูกสุขลักษณะ การแสดงฉลากและการกล่าวอ้าง เกษตรกรจะสามารถแสดงฉลากและกล่าวอ้างถึงตราสัญลักษณ์มาตรฐานข้าวยั่งยืนได้ เมื่อสินค้ามาจากการผลิตตามข้อกำหนดมาตรฐานข้าวยั่งยืนเท่านั้น อย่างไรก็ตามข้อกำหนดที่ 1-8 เป็นข้อกำหนดของการจัดการกระบวนการผลิตข้าวยั่งยืนในระดับแปลง หากเกษตรกรสามารถต่อยอดได้ถึงข้อกำหนดที่ 9 และ 10 จะทำให้เกิดการผลิตข้าวยั่งยืนได้อย่างครบวงจร จากผลผลิตข้าวเปลือกสู่สินค้าข้าวยั่งยืนเพื่อการจำหน่าย ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าข้าวได้อย่างยั่งยืน
ข้าวยั่งยืนเน้นอยู่ 3 อย่างนะเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมคือผมมองว่า 3 หัวใจหลักเนี่ยคือตัวไหนก็มีความสำคัญหมดพอข้าวดีคุณภาพดีราคาดีเศรษฐกิจมันก็ดีสังคมมันก็โอเคทุกอย่างคือผมมองว่าเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ต้องเป็นห่วงโซ่ต้องไปด้วยกันครับ